เตรียมจัดหนักจัดใหญ่คืนความสุขให้กับคนไทยในช่วงสิ้นปีได้ไม่น้อยจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับการจัดงานพัทยา COUNTDOWN 2022 นะคะในระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคมนี้ณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยาแหลมบาลีฮายจังหวัดชลบุรีที่จัดโดยสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO 29 ในเครือโมโนเน็กและ E29 Music and Showbiz Company นะคะที่ในปีนี้มาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ใหญ่โดยศิลปินชาวไทยสุดฮอตระดับโลกอย่างหนุ่มแบมแบม GOT7 ที่คอนเฟิร์มมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยได้จัดการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาณ Stage One Mono Next Office จังหวัดนนทบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา คุณวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชน ตัวแทนสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO 29 และคุณสันวรสนะคะผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทตีเพชรอิซูซุเซลจำกัดเข้าร่วมงาน
ครับสำหรับในครั้งนี้เนี่ยนะครับในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่จะมาเดินทางมา ชื่นชมกับทางศิลปินในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เนี่ยนอกจากศิลปินที่รายล้อมเราอยู่ณตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเรายังมีแบมแบมจาก GOT7 เข้ามาอีก ซึ่งถือว่าก็ยิ่งจะทำให้พัทยา เคาท์ดาวน์ในปีนี้เนี่ย มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็จะมีผู้ชมเดินทางเข้ามามากมายนะครับผมเชื่อว่าทั้ง 3 วันใน 29 30 31 เนี่ย จะมีผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นที่เราได้ดำเนินการและเตรียมการไว้ก็คือเราจะแบ่งพื้นที่เป็น2ส่วน Event Zone กับ Festival Zone นะครับเหมือนกับที่เราจัดกิจกรรมที่ผ่านมาใน Event Zone ก็คือบริเวณ ที่อยู่หน้าเวทีเราพูดง่ายๆบริเวณที่อยู่หน้าเวทีเนี่ยก็จะมีการจัดในส่วนของเรื่อง เก้าอี้หรือการเว้นระยะห่างนะครับ ของผู้ที่จะเข้ามาชม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัคซีน 2 เข็มหรือ ATK ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ พื้นที่ Event Zone นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นทั้งความปลอดภัยของทุกคน นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือ Festival Zone นะครับก็คือบริเวณโดยรอบซึ่งจะเป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของมาตรการนะครับ COVID Free Setting นะครับหรือว่า Universal Prevention นะครับที่ ศบคได้เป็นผู้กำหนดออกมารวมทั้งมาตรการของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมแมสตลอดเวลา และการเว้นระยะห่างกันนี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้พวกเราได้มา ชื่นชมนะครับศิลปิน แล้วก็เรายังมีความสุขและปลอดภัยด้วยนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่คอยดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งใน Event Zone และ Festival Zone นะครับ ซึ่งก็ถือว่าในการจัดงานนั้นเรื่องต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ จะเห็นว่า ตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนที่เปิดประเทศมา เรามีกิจกรรมทุกสัปดาห์ แล้วก็มีมาตรการที่เข้มข้น ในทุกกิจกรรมนะครับ ก็ทำให้ทุกคนมาดื่มด่ำความสุข แล้วก็ยังปลอดภัยอุ่นใจด้วยนะครับ นั่นก็คือมาตรการของเราที่จะมีการดำเนินการในการที่จะป้องกันนะครับ นอกจากนั้นโดยภาพรวมเราแล้วเนี่ย ทุกคนในพื้นที่นะครับของเมืองพัทยาทั้งเป็นประชากรและประชากรแฝงหรือผู้ที่เข้ามาทำงานเนี่ย นะครับได้รับวัคซีนแล้วเกินกว่า 85% นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ยืนยันถึงความพร้อมนะครับ เรามีภูมิคุ้มกันหมู่แล้ว นะครับเกาะล้านซึ่งจะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเราก็ ฉีดวัคซีนไปแล้วถึง 100% เพราะว่าเป็นโครงการนำร่องของเราก็คือเกาะล้านแซนด์บ็อกซ์นะครับซึ่งอยู่ในพัทยาในครั้งนี้นะครับ ก็ อยากจะเรียนว่าพัทยาเคาท์ดาวน์นะครับในครั้งนี้โมโน 29 พัทยาเคาท์ดาวน์ 2022 เรามาดื่มด่ำกันด้วยความสุขแล้วก็ทุกคนปลอดภัยกันด้วยนะครับ
ครับในส่วนของจังหวัดชลบุรีนะครับเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับเมืองพัทยาแล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยนะครับเราได้มีการอนุมัติในการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวกลับมาสู่จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของชลบุรีนะครับซึ่ง คาดว่า งานพัทยาเคาท์ดาวน์ของปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็น่าจะสร้างมูลค่าต่างๆทางเศรษฐกิจมากมายขณะนี้ทราบว่าโรงแรมในพัทยาเนี่ยเต็มเกือบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่5ดาวลงมาถึง โรงแรมระดับขนาดเล็กนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่าคนที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่มาพักโรงแรมเท่านั้นร้านอาหารของที่ระลึกอะไรต่างๆมากมายนะครับยังมันจะมีเศรษฐกิจต่อเนื่องอีกมากมายนะครับฉะนั้นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมมั่นใจว่า พัทยานะครับหรือชลบุรีเนี่ยจะฟื้นกลับคืนมาและที่สำคัญคือเราต้องการที่จะให้ความสุขกับประชาชนนะครับทั้งคนชลบุรีเองและพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานโมโนพัทยาเคาท์ดาวน์ 2022 ในครั้งนี้ด้วยนะครับปีใหม่นะฮะก็มีความสุขนะครับปีหน้าเราก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีๆมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ความพร้อมอันแรกก็คงเป็นความพร้อมที่จะต้อง ดูเรื่องของมาตรการโควิดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือทางเมืองพัทยาแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยให้ข้อแนะนำแล้วก็มีความพร้อมนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คือตามกฎได้เลยครับ ส่วนด้านอื่นๆที่โมโนทำก็คือประสานงานนะฮะในการจัดโชว์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเห็นจากโชว์ว่ามีศิลปินที่หลากหลายนะครับ แล้วก็เบอร์ท็อปของเมืองไทยเนี่ยนะครับมาที่งานเราตลอด 3 วัน รวมทั้งศิลปินอินเตอร์ตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งก็คือการเป็นสื่อนะครับทุกด้านของโมโนเนี่ยก็จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนไปเที่ยวตรงนี้เยอะ รวมทั้งการถ่ายทอดสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้สะดวกไปงานนะครับในวันที่ 29 30 31 นะครับก็จะมีการถ่ายทอดที่ช่อง MONO 29 นะครับคืนวันที่ 31 นะครับก็คือตั้ง 4 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงช่วงเวลาเขาดาวน์นะครับแล้วก็ล่วงเลยไปจนถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ร่วมนับนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศพร้อมกันได้นะครับส่วนใครที่ติดตั้งนะครับเรียกว่ากล่อง Giga 3BB Giga TV นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสามารถชมได้ทั้ง 3 วันเลยนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปครับผมแล้วก็อันสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของของรางวัลนะครับก็คือว่าคนที่มาในงานเนี่ยมีสิทธิ์ได้ร่วมสนุกนะครับในของรางวัลต่างๆด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท แล้วก็มีพันธมิตรหลายท่านนะครับรวมถึงอีซูซุตรีเพชรนะครับที่ให้ร่วมลุ้นกับอีซูซุรถยนต์รถรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
นอกจากนั้นภายในการจัดงานครั้งนี้นะคะยังได้จัดโชว์สุดพิเศษจากศิลปินโป่งโดซัน แองจี้ทิติชานะคะแล้วก็ถุงแป้งเป็นการอุ่นเครื่องก่อนถึงงานวันจริงอีกด้วย
ก็ซ้อมมาประมาณตั้งแต่ต้นปีซ้อมที่วงนี่ซ้อมกันมาก็เตรียมเต็มที่แล้วแต่เราก็ยังหวั่นว่าเอ๊ะมันเมื่อครั้งที่แล้วก็มาตรการก็ไม่สามารถจะต้องพอโรคระบาดเยอะมันก็ต้องงดไป แต่ปีนี้ก็ฟังท่านนายกพูดแล้วก็ รู้สึกมั่นใจกันทุกฝ่ายตัวศิลปินเองก็แน่นอนว่าต้อง ตรวจเทสกันให้ทุกคนครบ คนดูก็มาก็ต้องตรวจเหมือนกัน ทีมงานทุกคนตรวจหมด พอเข้าไปอยู่ข้างในก็เรียกว่าทุกคนก็เจอความสุขที่ปลอดภัย แต่อันนี้สำคัญเพราะว่าที่ผมพูดไปตะกี้ก็คือถ้าภาพของพัทยาออกไปแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่
ผมว่า ต่างๆมันกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ประเทศเราก็จะได้เปิดได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ใช่ไหมฮะ เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมฮะ ให้ดูเงียบๆนะ <laughs> ก็ผมว่าทุกคนเตรียมพร้อมต้องเตรียมพร้อมมากนะครับ ก็ ต้องสนุกแน่สนุกแน่นอนครับพี่วิทย์มีอะไรเสริมไหม
ครับ มีก็คงจะเป็นส่วนของเซอร์ไพรส์มีของพี่โป่งด้วยนะครับแต่ยังไม่บอกว่ามีอะไรนะครับใช่ใช่มีด้วยแล้วก็มีส่วนของ
อ๋อเหรออ๋อครับ
Music Identity ที่เป็นโชว์น้องๆทุกวงทุกๆคนทุกศิลปินนะครับ
อืม
ก็พวกเราก็เตรียมตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงเวทีคิดถึงการแสดงคิดถึงการร้องเพลง นะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้ที่เจอกับทุกคนให้หายคิดถึงครับโอ้โหครบทุกรสนะครับบอกได้เลยครับ โดยเฉพาะช่วงถ่ายทอดสดเป็นต้นไปนะครับบอกเลยมีศิลปิน
ใช่
ระดับอินเตอร์นะครับก็คือแบมแบมนะครับ เป็นยังไงล่ะครับผมเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนต้องแบบตั้งตาอยู่แล้วว่าเซอร์ไพรส์ไหมครับเมื่อกี้เปิดออกมา
อืม ก็แฟนเขาต้องตื่นเต้นแน่นะ
โทรศัพท์มาไม่หยุดเลยครับยังรับไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ <laughs> คงโทรมาเช็คกันว่าจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
<laughs> เออเออจริงหรือเปล่า ก็ยืนยันไปว่าจริงโอเคครับ
ยืนยันว่าจริงครับ แน่นครับ ให้พี่โป่ง
ที่ใช้คำบนเวทีก็แบบเกินเบอร์เกินเบอร์
เกินเบอร์
สนุกสนุกเกินเบอร์ ก็ ต้องมาแล้วครับ เพราะว่าเราห่างหายกันไปการเฉลิมฉลองปีใหม่ก็ ห่างหายกันไป2 ปีนะครับ คืออยากจะบอกว่าใครที่สามารถเดินทางมาได้นะครับ ก็อยากให้มาที่พัทยานะครับ ก็ มีมาตรการที่พวกเราเทสก่อนแล้วทุกคนก็ปลอดภัย แต่ถ้าใครมาไม่ได้จริงๆ ก็สามารถติดตามชมได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมทาง MONO 29
ทำอะไรที่ไหนครับ
มีอะไร
มีทางเพจนะครับ
29 เนี่ย
พิกาทีวีนะครับ Music Station นะครับดูทางนั้นก็ได้นะครับ
ครับ รับรองว่าก็สนุกสนานอย่างปลอดภัยขอยืนยันแบบนี้เลยนะการันตีกันอย่างนี้ ก็อยากให้ชวนแต่อยากให้มานะ
ถูกต้องครับ
ก็ฝากพวกเราสื่อมวลชนช่วยกันนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไป ให้มาสนุกกันที่พัทยาเคาท์ดาวน์ ครับผม ฟรีตลอดทั้งงานฟรีใช่ไหมครับฟรีเลยครับฟรีครับต้องฟรีครับพัทยาก็ทุ่มทุนแล้วเมื่อกี้ฟังเขาบอกว่ามีงบรับรองว่าฟรีก็อยากให้ทุกคนไปครับผมครับ
ฟรีครับ
เตรียมวอร์มร่างกายแล้วก็พลังเสียงของคุณให้พร้อมนะคะ และอย่าลืมมาพบกันที่งานพัทยา เคาท์ดาวน์ 2022 ระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ณ ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยาแล้วมาพบกันเยอะๆนะคะ
เมืองพัทยา และองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เชิญคุณเป็นส่วนหนึ่งแห่งความยิ่งใหญ่ของงานเขาดาวที่คุณคุ้นเคย พัทยาเขาดาว 2022 หวนคืนรอยยิ้มเต็มอิ่มความสุขด้วยความมันจากกองทัพศิลปินสุดคับคั่งกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท พร้อมส่งท้ายด้วยการแสดงพลุสุดอลังการ ร่วมนับถอยหลังอย่างยิ่งใหญ่ก้าวสู่ศักราชใหม่ด้วยความสุขที่มหาศาลขึ้นกว่าเคย 3 วัน 3 คืน 29 30 31 ธันวาคมนี้ที่แหลมบาลีฮายพัทยา